เรียบร้อยครับทุกคนก็ได้แบบนี้เลยนะครับเนาะถ้าทุกคนอยากได้แบบนี้นะครับก็ไปดูคลิปกันเลยไปกัน ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะพาไปรับของฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับพี่มีของมาแจกด้วยนะครับแล้วเราก็ทางเกมนะครับก็แจกของเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับบางคนนะครับยังไม่รู้เล่นด้วยซ้ำนะครับน้องๆเพราะว่าบางคนนะครับอาจจะรู้หรือว่าอาจจะไม่รู้นะครับน้องๆก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกว่ามันรับของตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็พี่บอกเลยนะครับมันมีกิจกรรมลับด้วยนะครับที่หลายๆคนยังไม่รู้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับน้องๆก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับพี่จะมาแจกนั่นเองนะครับน้องๆก็คือคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยบัตร Garena 2ใบแล้วก็ตัวละครเอล็อก1ตัวนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้แบบนี้นะครับเพียงแต่น้องๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองหรือว่าแท็กเข้าไปกันในกลุ่ม Garena Free Fire อะไรก็ได้นะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเนาะพี่จะมาแจกของแล้วก็ทางเกมนะครับก็มีของมาแจกเหมือนกันนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวแรกนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับที่สายฟรีทุกคนนะครับจะได้เล่นทุกคนนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับมีของแจกเยอะแยะมากมายด้วยนะครับเนาะอันแรกนะครับน้องๆก็คือทุกเช้าที่เราเข้ามานะครับให้น้องๆเข้ามาล็อกอินตรงนี้แล้วก็รับโทเค็นตรงนี้ไปได้เลยนั่นเองนะครับน้องๆก็คือสามารถรับได้ทุกคนนะครับเนาะโทเค็นตรงนี้นะครับน้องๆมันจะรีทุกๆตี 4นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ก็สามารถทำภารกิจได้เลยนะครับน้องๆเราก็มารับตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะเราก็เมื่อเรารับเสร็จแล้วนะครับน้องๆก็คือเราเอามาต่อยกันได้นั่นเองนะครับเนาะเมื่อต่อยกันเสร็จนะครับน้องๆเราจะได้ของขวัญนะครับเดี๋ยวพี่ต่อยให้ดูเลยละกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือมันมี3ตัวเลือกให้ต่อยนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะต่อยตัวที่ว่าหมัดนี่10หา30ดีกว่านะครับน้องๆแบบนี้เลยนะครับน้องก็ต่อยไปแบบนี้เลยนะครับน้องๆจนกว่าขีดเลือดข้างบนนะครับจะหมดนั่นเองนะครับน้องๆถ้าเราเป็นฝ่ายชนะนะครับเราก็จะได้ของรางวัลนั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะของรางวัลก็จะตกมาแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็นี่เลยในของรางวัลนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็มีทั้งบัตรเพชรบัตรปืนแล้วก็บัตรอีโวก็ยังมีนะครับเนาะแล้วก็คู่ต่อสู้ของเราต่อไปนะครับน้องๆก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะเราก็ต่อยแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับน้องๆเราก็อย่าลืมนะครับเนาะวันที่10เดือน7นะครับน้องๆก็คือทุกคนนะครับสามารถเข้ามารับบัตร EVO ตรงนี้ได้นะครับเนาะสามารถรับได้ทุกคนเลยนะครับน้องๆแล้วก็บัตร EVO ตรงนี้นะครับน้องๆก็คือสามารถรับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับก็เป็นวันที่10นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่พลาดไปแล้วนะครับน้องๆก็ถือว่าพลาดไปเลยนั่นเองนะครับน้องๆก็คือวันที่10นะครับอย่าพลาดกันนะครับน้องๆก็คือเสียสละเวลานิดนึงนะครับเนาะเข้ามารับของนะครับน้องๆก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพียงแต่เราเข้าเกมมาเราก็รับของได้เลยนั่นเองนะครับเนาะก็ไม่ต้องเล่นกิจกรรมอะไรทั้งนั้นเลยนะครับน้องๆก็เป็นบัตร EVO ตัวนี้เลยนะครับ3ใบเลยนะครับน้องๆ ก็สามารถไปสุ่ม skin ปืนได้ไปสุ่มพินเขียวได้นะครับเพื่อไปแลกชุดเท่ๆนั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากได้นะครับถ้าอยากได้ก็อย่าลืมนะครับน้องๆวันที่ 10 นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมลับนั่นเองนะครับน้องๆก็คือเมื่อเราคลิกเข้ามานะครับก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งเลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะแจกทางด้านของร่มแล้วก็บัตรเพชรนะครับเนาะแล้วก็บัตรโกโลยอนั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเราสามารถต่อยวัดแรงแบบนี้ได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็ยังไม่รู้นั่นเองนะครับน้องๆสำหรับคนไหนที่รู้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะพี่บอกคนที่ไม่รู้ละกันนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนกิจกรรมหรือว่าโทเค็นนะครับก็หาไม่ยากนะครับเพียงแต่น้องๆลงไปเล่นในเกมนะครับน้องๆให้ครบ5เกมเท่านั้นนะครับก็ได้รับโทเค็นมาต่อยแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมซ่อนกิจกรรมนั่นเองนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับหลายๆคนก็ยังไม่รู้เล่นนั่นเองนะครับเนาะก็คือเราสามารถลงไปเล่นในเกมนะครับเนาะแล้วก็เอาโทเค็นนะครับมาแลกแล้วก็มาต่อยตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆเราก็รับของรางวัลแบบนี้เลยนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆกิจกรรม Street Fighter หรือว่ากิจกรรม Free Fighter นะครับน้องๆก็คือยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ยังมาแจกเยอะแยะมากมายด้วยนะครับน้องๆก็คือยังมีทางด้านของกระทะนะครับเนาะที่จะเข้ามาแจกด้วยนะครับแล้วก็ skin รถก็มีนะครับเนาะแล้วก็ airboard ก็มีนั่นเองนะครับน้องๆเราก็ยังมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่หลายๆคนยังไม่รู้นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะค่อยๆรีวิวไปละกันนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือกิจกรรมต่อมาหรือว่ากิจกรรมที่อัปเดตสายฟรีนั่นเองนะครับน้องๆก็คือสายฟรีนะครับจะได้อะไรบ้างนะครับน้องๆอันแรกนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ได้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับน้องๆก็คือพี่ยังไม่ได้นะครับน้องๆก็คือพี่ยังเหลือไม่กี่คิวนะครับก็น่าจะได้แล้วนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับคนไหนที่ได้ไปแล้วนะครับก็ฝากคอมเมนต์ลงหน่อยละกันนะครับน้องๆว่าได้ไปแล้วนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนสายฟรีนะครับน้องๆก็คือเป็นบัตรสร้างห้องตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นบัตรสร้างห้องสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับสามารถรับได้ทุกคนนั่นเองนะครับเพียงน้องๆนะครับลงไปสังหารศัตรูให้ครบนั่นเองนะครับเนาะเราก็มารับตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆที่อัปเดตเข้ามาวันนี้นะครับแล้วกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะเริ่มวันนี้ตั้งแต่เป็นต้นไปนั่นเองนะครับน้องๆก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่3นะครับจนถึงวันที่ 11 เลยนะครับน้องๆก็เป็นกล่องสัตว์เลี้ยงตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือในนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายสัตว์เลี้ยงเลยนะครับก็มีทางด้านของอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆแล้วก็มาซิบะนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็คือใครที่เป็นสายฟรีนะครับเนาะยังไม่รู้เล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแต่น้องๆนะครับถ้าอยากได้ครบทั้งหมดนะครับน้องๆก็คือมี9กล่องเลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าถ้าอยากได้ครบทั้งหมดนะครับเพียงแต่น้องๆลงไปเล่นในเกมนะครับให้ครบ100ไม่ใช่100นะครับน้องๆก็คือให้ครบ90นาทีเท่านั้นนะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของกล่องสัตว์เลี้ยงแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นกล่องตัวใหม่เลยนะครับที่เอามาแจกฟรีๆนะครับแล้วก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็ลงไปเล่นในเกมนะครับให้ครบ 90 นาทีเท่านั้นนะครับน้องๆแล้วก็การรี rank ก็ได้รีไปแล้วนะครับเนาะก็สามารถดัน rank ไปด้วยแล้วก็ ได้กล่องตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเราได้2เด้งเลยนะครับเนาะก็คือ rank เราก็สูงด้วยแล้วก็ได้อันนี้ไปด้วยนะครับน้องๆก็คือได้กล่องฟรีๆแบบนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ในนี้นะครับก็มีสัตว์เลี้ยงมี skin มีอาหารสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับน้องๆก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับใครที่เป็นสายฟรีนะครับไม่เล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับแล้วก็สายฟรีนะครับน้องๆก็จะได้รับกันเต็มๆเลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะอัปเดตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับน้องๆหรือว่าเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะจนถึงวันที่ 11 เลยนะครับน้องๆก็คืออยู่กันยาวๆเลยนะครับน้องๆก็เกือบครึ่งเดือนเลยนะครับเราจะได้แบบนี้ทุกวันนะครับน้องๆก็คือ 3 กล่องหรือว่า 9 กล่องแบบนี้ทุกวันเลยนะครับน้องๆก็สามารถลงไปเล่นในเกมแล้วก็มารับตรงนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับเนาะจนถึงวันที่ 11 เลยนะครับน้องๆในนี้ก็มีเยอะแยะมากมายอย่างที่พี่บอกนั่นแหละนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือพี่เป็นคนแรกในเซิร์ฟนะครับที่สามารถรับกิจกรรม Street Fighter แบบนี้ได้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็มีทางด้านของ AW Skateboard แบบนี้นะครับน้องๆแล้วก็เป็นทางด้านของ skin รถแบบนี้นะครับน้องๆพี่อาจจะเป็นคนแรกในเซิร์ฟเลยก็ได้นะครับที่สามารถรับได้แบบนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่มารีวิวที่หลังละกันนะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับน้องๆแต่วันนี้นะครับพี่จะมารับให้ดูก่อนละกันนะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับน้องๆพี่เป็นคนแรกในเซิร์ฟนะครับเนาะที่รับแบบนี้ได้นะครับก็ครบเลยนะครับน้องๆก็คือมีทางด้านของ AW นะครับเนาะแล้วก็ skin รถนะครับน้องๆแล้วก็ skin เสื้อแล้วก็ร่มอะไรต่างๆ มากมายนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ไปรีวิวเลยละกันนะครับน้องๆแล้วก็เมื่อกี้พี่เพิ่งรับเพชรไปด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ทางด้านของ skin ปืนนะครับน้องๆก็เป็น AW ตัวนี้เลยนะครับเนาะก็แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ damage 2แล้วก็ reload 1นั่นเองนะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับก็เป็น skin ตัวใหม่นั่นเองนะครับเนาะที่เราจะได้รับนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับ skin รถแบบนี้นะครับน้องๆก็คล้ายๆแม็กลาเรนเลยนะครับเนาะข้างหลังนั่นเองนะครับน้องๆพี่ขอรีวิวแค่นี้ก่อนละกันนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ทำคลิปรีวิวอีกคลิปนึงละกันนะครับเนาะว่ามันจะสวยแค่ไหนแล้วก็ AW นะครับมันจะแรงแค่ไหนนั่นเองนะครับน้องๆเราก็มันจะ reload เร็วแค่ไหนนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เรื่องของ skin รถนะครับมันจะสวยแค่ไหนนั่นเองนะครับน้องๆพี่ขอปิดไว้ก่อนละกันนะครับเอาเป็นคลิปหน้าละกันนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมารีวิวตัวเต็มให้ดูเลยละกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับมีประสิทธิภาพยังไงแล้วก็สามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับกับโหมด rank หรือว่าโหมด 4vs 4นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากรู้นะครับคลิปนี้นะครับพี่ขอสัก300ไลค์ละกันนะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องๆคนละ1ทีละกันนะครับไม่ขอมากครับน้องๆก็คือไม่ต้องกดหลายครั้งนะครับกดคนละ1ทีเท่านั้นนะครับกดไลค์กดแชร์เท่านี้นะครับน้องๆก็เพียงเท่านี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่ได้มากๆแล้วนะครับแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับอยากได้อะไรนะครับให้ไปโหวตเมื่อเช้านะครับน้องๆก็คือเป็นคลิปเมื่อเช้านั่นเองนะครับแล้วก็มีทางด้านตัวละครโคโน่นะครับน้องๆแล้วก็ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับก็ยังเหลือนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ skin ปืนนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะเมื่อเช้าพี่มีให้โหวตนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ก็อย่างที่พี่บอกนะครับน้องๆก็สามารถไปโหวตนะครับส่วนวันรับของนะครับก็เป็นวันพรุ่งนี้ตอน7 โมงเช้านะครับก็อย่าลืมเข้ามารับของกันด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือทุกคนนะครับสามารถโหวตได้นะครับแล้วก็วันแจกของนะครับก็เป็นวันพรุ่งนี้ตอน7 โมงเช้านั่นเองนะครับน้องๆก็มาลุ้นกันนะครับเนาะว่าตัวละครโคโน่หรือว่า skin ปืนลูกซองนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เลือกกันได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้อะไรนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นคลิปเมื่อเช้านั่นเองนะครับน้องๆก็ฝากกันไปโหวตด้วยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้อะไรจากพี่นะครับก็ฝากคอมเมนต์ลงคลิปนี้แล้วกันนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วนะครับอยากให้กำลังใจพี่นะครับไม่ยากเลยนะครับน้องๆไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องๆกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนั่นเองนะครับที่สำคัญนั่นเองนะครับน้องๆก็คือถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดกระดิ่งก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยละกันนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย